วัยทำงานอายุ ยี่สิบห้าถึงหกสิบปี
อ้าวคิดว่าน่าจะมากหรือกว่าน้อยกับเมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้
น้อยกว่า
คิดว่าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายพลังงานน่าจะในแต่ละวันเนี่ยต้องได้ น่าจะมากหรือน้อยกว่า มากกว่านั่นเองนะคะวัยนี้วัยทำงานของผู้ชายก็ควรจะได้รับพลังงานอย่างน้อย สองพัน กิโลแคลอรี่นั่นเองนะคะส่วนอีกหนึ่งกลุ่ม กลุ่มนี้เลย กลุ่มผู้ใช้แรงงานกลุ่มก็เรียกว่าอย่างเช่นเกษตรกรนักกีฬานะพวกนี้ก็จะใช้ จะใช้พลังงานเยอะนะก็คือวันละ สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่นั่นเองนะคะที่เราต้องนะต้องได้รับนะคะเพราะว่าไม่นั้นเพราะว่าต้องใช้พลังงานเยอะนั่นเอง นะคะ อ้าวนะไปดูข้อที่สามต่อเลยค่ะอ่าข้อที่สามจดบันทึกข้อนี้จดบันทึกนะคะ นะข้อที่สามหน่วยในการตวงนะคะหน่วยในการตวง นะหน่วยในการตวงน้ำ นะเราจะเรียกว่าทัพพีนะเป็นช้อนโต๊ะส่วนหรือว่าแก้วนะคะก็เรียกว่าหน่วยในการตวงนับนะคะ อย่างเช่นในการตวงนับทัพพีนี้จะใช้ในในประเภทข้าวแป้งแล้วก็ผักนะคะลูกอย่างเช่นเราตักข้าวกี่ทัพพีคะลูก เวลากินข้าวเรา เอาหนึ่งทัพพีเราจะสองทัพพี อ่ะสามเลยเหรอโอ้เยอะนะ นะคะหรือว่าจะเป็นช้อนโต๊ะถ้าเป็นช้อนโต๊ะนี่ก็จะใช้ในปริมาณเรียกว่ากลุ่มประเภทเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ส่วนส่วนนี้ก็เรียกว่าจะใช้กับปริมาณผลไม้ส่วนแก้วก็อย่างเช่นการดื่มนมดื่มนมวันละกี่แก้วคะลูก นมดื่มวันละกี่แก้วต่อวัน หนึ่งหรือสอง อย่างน้อยวันละสองแก้วส่วนน้ำนักเรียนอย่าจำสลับกันนะกูเห็นใบงานของเราหลายคนบอกว่าดื่มนมหกถึงแปดแก้วพอดีสิ พุงกลางแย่เลย นะคะอาจจะอ้วนเกินเหตุด้วยนะคะดื่มนมกับดื่มน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยหกถึงแปดแก้วแต่ถ้าเป็นนมอย่างน้อยวันละสองแก้วอย่าจำสลับกันนะคะเห็นมีในใบงานนะคะเห็นรู้สึกว่าแต่คุณครูไม่ได้บอกเอ่อไม่ได้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเอ่ยหลายคนเลยนะคะบอกว่าดื่มนมวันละหกถึงแปดแก้วนะคะไม่ได้นะคะลูกมันเยอะไป อย่างมากก็สามแก้วนี่ก็น่าจะเต็มที่แล้วนะคุณครูว่านะคะ นะคะอันนี้ก็คือก็เรียกว่าสัดส่วนปริมาณนะคะการ นะคะการ รับประทานอาหารตามหลักโภชนาธงโภชนาการนั่นเองนะซึ่งเราจะเรียกว่า นะคะในส่วน หน่วยตวงนับที่เป็นทัพพีช้อนโต๊ะแล้วก็ส่วนแล้วก็แก้วนั่นเอง นะคะ ผ่านได้ยัง โอ้ มีอีกสองข้อนะเดี๋ยวเวลามันใกล้จะหมดแล้วนะ ข้อที่สี่ค่ะ อ้าวข้อที่สี่ก็คือ ควรเลือกอาหารที่ไม่มีรสหวานจัดหรือว่าเค็มจัดเกินไป จดเฉพาะสองบรรทัดสุดท้ายนะ บรรทัดแรกไม่ต้องจดก็ได้นะคะลูก จดได้นะแต่ถ้าคนไหนที่จดช้าๆครูขอสองบรรทัด นะบรรทัดแรกไม่ต้องจดจดเฉพาะสองบรรทัดหลังนะ บรรทัดที่สองกับบรรทัดที่สามนะคะ เพราะว่าเนื้อหาใจความมันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะควรเลือกรับประทานอาหารที่ไม่มีรสหวานจนเกินไปหรือว่ารสเค็มจนเกินไปนั่นเองนะคะก็คือ ปริมาณแต่พอดีพอดีนั่นเอง นะคะอันนี้ก็ฝากเด็กๆไว้ด้วยอย่างที่ย้ำเตือนนะคะไม่พยายามปรุงรสให้มันจนเสียรสจนเกินไปนั่นเองนะคะ นะคะถ้ามันกินนะคะอย่างที่บอกนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เราพูดย้อนกลับไปนิดนึงบอกว่าอาหารเมื่อกี้ที่บอกว่าอายุเด็ก หกถึงสิบสาม ปีนะให้ นะหรือว่าวัย วัยช่วงอายุ หกถึงสิบสาม ปีแล้วก็หญิงทำงาน ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีแล้วก็ผู้สูงอายุนี่ นะคะ ควรได้รับพลังงานวันละ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกิโลแคลอรี่นี่ก็คือข้าวแป้งนี่ประมาณสี่ทัพพีนะคะผลไม้เออโทษค่ะข้าวแป้งนี่แปด แปดทัพพีนะวัยของเด็กๆนั้น ในหนึ่งวันนะไม่ใช่วันเดียวนะแปดทัพพีเนี่ยเรียนบอกว่าครูโต้งบอกว่ากินแปดทัพพีตักเข้าไปตักเข้าไปก็พอดีนะในหนึ่งวันนะลูกในหนึ่งวันอย่างน้อยแปดทัพพีเยอะไหม ทัพพีหนึ่งก็ไม่เยอะมากแต่มันก็ประมาณ หยองสี่หกก็เยอะอยู่นะเขาแสดงว่าเด็กๆก็วัยของนักเรียนไงว่าอ้าประมาณสองทัพพีบางคนก็สามต่อมื้อบางทียิ่งเสาร์อาทิตย์นั้นนักเรียนจะกินเก่งเพราะว่ามันมีอาหารที่ว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นทำไว้อร่อยอร่อยใช่ไหม นะคะ อ่าต่อไปค่ะข้อที่ห้า นะเครื่องดื่มควรเป็นน้ำสะอาดนะคะลูกนะเครื่องดื่ม นะ เครื่องดื่มควรเป็นน้ำสะอาด นะคะเครื่องดื่มควรเป็นน้ำสะอาดแล้วก็งด เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นั่นเอง นะคะ ถ้าจดสั้นๆเราแค่คำว่าน้ำดื่มสะอาดนะคะจดแค่นั้นพอ นะคะเพราะว่าในของเด็กๆนั้น เครื่องดื่มที่มีผสมแอลกอฮอล์คงจะไม่ใช่อยู่แล้วนะคะฉะนั้นจดแค่คำว่าเครื่องดื่มควรเป็นน้ำดื่มที่สะอาดอย่างเช่นพวกน้ำอัดลมชากาแฟกาแฟก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะอาหารนะคะเหล่านี้นะจดบันทึกแค่เครื่องดื่มควรเป็นเป็นน้ำดื่มสะอาดนะคะเอาขอครูขอแค่นั้นพอนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เรามาเรียนรู้ในเรื่องของธงโภชนาการนะคะซึ่งท้ายชั่วโมงเด็กๆก็จะมีใบกิจกรรมนะคะให้ได้ปฏิบัติกันนั่นเองนะอาจจะ อาหารที่เรารับประทานขอเป็นเมื่อวานก็ได้ค่ะลูกนะเป็นเป็นมื้อเมื่อวาน นะเมื่อวานเรารับประทานอะไรกันไปบ้างนะคะเดี๋ยวจะมี ใบกิจกรรมให้เด็กๆนั้นได้ทำนั่นเอง วิน ได้แล้วส่งต่อใบกิจกรรมเพื่อนได้เลยนะคะนักเรียนจดแค่อย่างที่ครูบอกนะน้ำดื่มควรจะเป็นแค่น้ำสะอาดนะคะเอาแค่นี้พอนะคะ ถ้าจดหมดเลยได้ยิ่งดีนะคะแสดงว่าเด็กๆนั้นมีเวลานะคะมีเวลาก็จดบันทึกได้นะคะได้หมดนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้นะคะส่วนท้ายชั่วโมง นะคะ ใบกิจกรรมนะคะส่วนใหญ่คุณครูไปทางนั้นดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วเพราะคุณครูนั้นลงไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่วันจันทร์หรือวันอังคารไม่มั่นใจนะคะนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาทำกิจกรรมไปพร้อมกัน นะคะวันนี้กิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนนั้น วาดภาพระบายสีแล้วก็ อาหารชนิดต่างๆลงในธงโภชนาการนะคะให้วาดภาพลงไปนะคะลูกในธงโภชนาการของเรานั่นเอง นะคะเอาใบกิจกรรมถ้าเหลือก็เอามาคืนคุณครูนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ยกมือขึ้นเลยนะเดี๋ยวเพื่อนจะได้ ได้แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย อ่ะ อ่าเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในสไลด์กันนะคะวันนี้ให้นักเรียนนั้นวาดภาพระบายสีอาหาร จะชนิดต่างๆลงไปในพงโภชนาการนะคะที่เรารับประทานสามมื้อนะคะสามมื้อ เมื่อวาน เมื่อวานเรารับประทานอะไรบ้างเอาแค่นั้นแหละค่ะลูกหรือจะเป็นวันไหนก็ได้ในหนึ่งวันแต่ว่าวันนี้มันคงไม่ทันเพราะว่ามันมื้อเย็นเรายังไม่ได้รับประทานใช่ไหมคะลูกขอตั้งแต่อาทิตย์นี้เจ็ดวันที่ผ่านมานักเรียนรับประทานอาหารอะไรบ้างในหนึ่งวัน นะคะ ได้จะเอาเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ได้วันใดวันหนึ่งนะคะ ภายในห้าวันเจ็ดวันนี้ก็ได้นะคะสิ่งที่เรารับประทานไป นะคะ แล้วก็ลองดูว่ามื้อเช้าทานอะไรมื้อกลางวันทานอะไรแล้วก็มื้อเย็น นะคะเอาลงมือทำได้เลย นะคะ ตรงกลางนั้นวาดภาพลงไปนะคะลูกวาดภาพลงไปเลย นะคะธงโภชนาการ อะไรบ้างที่เรา อ้าวรู้สึกว่า ใบงานจะเป็นอันนี้เดี๋ยวขออภัยค่ะขอเป็นใบนี้กูกอ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะขอตัดไปเลยเป็นวิชวลนะคะขอตัดเป็นวิชวล นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่ จากวาดรูปเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นเขียนลงไปว่ามื้อเช้ามื้อเช้าเมื่อวานนักเรียนกินอะไรไปที่เป็นประเภทข้าวแป้ง อ่านะคะก็เขียนลงไปนะคะตัวอย่าง ค่ะ อย่างเช่นมื้อเช้าอย่างเช่นข้าวแป้งเราเขียนเออนะคะเรากินอะไรเรากินอะไรไป กินอะไรเอ่ย เมื่อวานนะคะลูกหรือจะเป็นวันอื่นก็ได้นะวันไหนที่เราชอบเลือกมาหนึ่งวันแล้วกัน นะคะ อ่าอย่างเช่น ตัวอย่างตัวอย่าง อ่าตัวอย่างครูจะให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะคะจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวนักเรียนจะงงว่าเอ๊ะทำยังไงกันแน่ อ่าอย่างเช่นเมื่อเช้านักเรียนเมื่อวานนักเรียนบอกว่ากิน ข้าวหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวลงไปนะประเภทแป้งนะอย่างเมื่อวานนะสมมตินักเรียนมื้อเช้านักเรียนกินข้าวก็ใส่คำว่าข้าวลงไป นะคะแล้วในข้าวแล้วมีผักอะไรบ้าง มีผักอะไรบ้างมีผลไม้อะไรบ้าง นมทานไหมถ้าทานก็ขีดเขียนนะเพราะถ้าเรามาโรงเรียนเราได้รับประทานอยู่แล้วนะคะลูกนมนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะลูกคนไหนที่ยังงงๆนะคะครูจะดูให้ดูตัวอย่างนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะบอกว่าอย่างเช่นเมนูเมื่อเช้าก็เป็นข้าวต้มกุ้งข้าวต้มปลาอะไรก็ใส่ลงไปอ้าวโจ๊กโจ๊กใส่อะไรลงไปบ้าง กลางวันเมื่อวานมีอะไรรับประทาน อ่าแล้วแต่นะคะสมมตินี่คือหน้าตาของใบงานที่เด็กๆต้องทำนะเป็นแบบนี้นะคะลูกนี่คือตัวอย่างนะจะเด็กๆอาจจะงงๆเล็กน้อยนะคะนี่ก็คือหน้าตาของ ใบกิจกรรมของสัปดาห์นี้นะคะส่วนวันนี้เวลาเราหมดลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้านะคะจะได้มาติดตามผลงานของนักเรียนสัปดาห์หน้างดค่ะเพราะว่าตรงกับวันอะไรเอ่ย วันที่ห้านะคะวันศุกร์ที่ห้านะคะเด็กๆต้องไปทำพิธีนะคะแล้วก็นะวันที่ห้าธันวานะคะเราจะงดแล้วก็จะไปอีกสัปดาห์ต่อไปค่ะจะได้มาติดตามผลงานของนักเรียนทั้งต้นทางและปลายทางค่ะสวัสดีค่ะ